กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่าน โอ้ยเนาะครับผมเนาะ เลขปู่จันทบุรีมาคลิปแรกงวดแรก 1991 เขาเป๊ะเลยครับผมท่านผู้ชม ผีเจ้าที่ร่างใหญ่ย่างมาบอกปู่ โอ้ยแม่นคัก FC หลายคนหลายท่านคงสิมีโชคมีดวงกับปู่อยู่เนาะครับผมเนาะเพราะว่ามี FC บางคนว่าอย่าลืมเด้อพ่อเที่ยงอย่าลืมไปตามเด้อเลขปู่จันทบุรีเลขเพิ่นเข้าเพิ่นแม่นคัก30กว่างวดก็ยังเข้าต่องวดอีกคือเก่าอีกอยู่ ครับผม พอเที่ยงบ่พลาดล่ะครับผมโทรไปหาปู่เรียบร้อย ฝันอีกแล้วว่าสั่นฝันต่อวิกต่องวด เป็นปู่เจ้าภูมิเจ้าที่อีกคือเก่าครับผม โตใหญ่ ร่างสีดำสูงใหญ่ว่าสั่นย่างคงโยงคงโยงออกมามาบอกเลขอีกงวดนี้ โอ้ยครับผมเพิ่นมาดีคักแท้เนาะภูมิเจ้าที่คือดีคักแท้มาบอกคุงวดคุงวดครับผม แต่ว่า ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขเดี๋ยวพอเที่ยงใจพี่ให้น้องไปฟัง เสียงปู่ซะก่อนเนาะว่าเพิ่นมาในลักษณะใด ตัวเลขสิเป็นตัวใด สิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เดี๋ยวต้องไปฟังจากปากปู่เนาะครับผมเนาะไปครับบ่หลายยายห่าง ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
กราบนมัสการครับปู่
หยังนอ
กราบนมัสการครับ
เออ
เป็นจังไดครับ
โอ้ยแน่นอน
แน่นอนแน่นอน FC ถามหาเลยงวดนี้เพิ่นว่างวดก่อนนี่โอ้เห็นอยู่ เพิ่นมาเลขเพิ่นแน่นอนอยู่แต่ว่าบ่ได้ทันได้ซื้อนำเพิ่นว่าซั่น
งวดนี้95เด้องวดนี้เด้อ
95ตัวเดียวเลยบ่ปู่
เออตัวเดียวฝันเรื่องจริงเลย
ฝันแนวไหนครับเอาบอกความฝันให้ FC เพิ่นฟังนำหน่อยครับ
ฝันว่าอัน ซุ่มเพิ่นมาบอกแล้วตัวดำๆมึกๆสูงยางว่า
โอ้ตัวดำคือมึกเลยบ่ครับ
ฮะ
ตัวดำคือมึกเลยบ่
เออดำสูงเนี่ย
โอ้
95เด้อ สี่ตัวว่า
บอกแค่สองตัว
บอกสองตัว
เอ้าบ่ได้สามตัวบ่ครับงวดนี้
อืม เอาหันก็ได้สองตัวกัน
ครับ ปู่กลับไปจันทน์แล้วบ่ครับนี่
ไปแล้ว
โอ้อยู่จันทน์ที่สันเดี๋ยวนี้
จะว่าเมื่อยแหละที่แท้ที่นั่งรถไกลเมื่อย
โอ้เนาะ
เมื่อฮอดไป 4 ทุ่มผมจึงฮอด
โอ้แต่ที่ตัวนะปู่เอ๋ยเดินทางไกล
โยมก็เมื่อย เพราะโยมแต่โยมขับรถให้
แม่นบ่ครับ เออ ก็ยังไคอยู่ นั่งรถเจ้าของก็ไคกว่ารถโดยสารอยู่
รถที่ดอน อาตมาซื้อเองอะ แต่ว่าถวายโยม
อ๋อ ครับผม ให้โยมเพิ่นมาขับให้
เออ พอให้โยมพอได้แก่งอไปขายจังหวัดจันทน์นะ
ครับ งวดนี้คิดว่าสิได้แต่ 95 ตัวเดียวบ่ครับ
95 เนี่ย
คันใกล้ๆ จะออกนี่ คันโทรไป มันจะมีตัวเลขอีกบ่ครับปู่
เดี๋ยวก่อน มันฟังก่อน บริหารก็ เดี๋ยวจะเขียนเบอร์โทรไว้ก่อนเด้อ อย่าฟ้าววางเด้อ
ครับ
มาให้พ่อ
ก็คือ
เขียนไว้
ก็คือหมายความว่าให้หาลอตเตอรี่เก็บ 95 ไว้ก่อนแม่นบ่ครับ งวดนั้น งวดนี้
เออ แม่นอยู่
คันมีจังใดอีกก็จังปู่จังสิโทรมาหาผมอีกเนาะ
เออ เดี๋ยวเขียน อย่าฟ้าววางเด้อ
ครับ บ่ทันวางดอกครับ
เขียนเลขไว้ก่อน
ครับ เขียนเบอร์โทร
อันลูกศิษย์เพิ่นว่าไหนของหั้น
อยู่อุบลครับ
แล้วอีกซี่เพิ่นว่าไหนวะ
โอ้ย เอฟซีเพิ่นว่าเลขปู่เข้าอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ซื้อ เพิ่นว่าแบบว่ามันเป็นคลิปแรก งวดแรก เพิ่นก็เลยบ่ได้มีความมั่นใจ
แรกก็อาตมาก็บ่ทันมั่นใจนะ
แม่นครับ เพิ่นก็เลย คันแม่นงวดนี้เพิ่นบอกให้โทรหา เพิ่นว่าสิซื้อนำปู่ ว่ามั่นใจว่าเลขปู่แม่น
เออ ว่าครับ ก็จะอาตมาก็จะบ่บอกให้เอฟซีซื้อนะ ย้านว่าพระตั๋วสิเสียเงินน่ะนะ
ครับ นั่นล่ะ เอฟซีเพิ่นก็เลยพอได้มั่นใจ คันแม่นงวดนี้เพิ่นซื้อแน่นอน เพราะว่าเพิ่นบอกให้ผมเป็นคนโทรมาขอนำปู่
โอ้ บอกเพิ่นแหน่เด้อว่าเพิ่นอยู่ทางอุบล เพิ่นสิมาจันทน์เด้อ
ครับ
ทางพิบูลล่ะ เพิ่นบอก อย่าฟ้าววางเด้อ
ครับ
แต่ล่ะคือมันบ่ขึ้นมา
เอาก็ขึ้นอยู่นั่นเด้
เออ
เป็นภูมิเจ้าที่มันสามารถบอก ภูมิผู้เก่าอยู่บ่ครับปู่
ภูมิผู้เก่านะ อยู่จันทน์เนี่ย
อ๋อ ครับผม ภูมิเจ้าที่มาบอกคือเก่าครับผม
แต่ว่ามาเมื่อยๆ มาบอกเมื่อยเว้ยเนาะ ห่วย
ครับ
ถือได้ซั่น
จดไว้แล้วบ่ครับนี่
เดี๋ยวยังอยู่ เขียนอยู่
เพิ่นบอก 95 ตัวเดียวเนาะปู่เนาะ
เออ สาม 36
งวดก่อน งวดก่อนเพิ่นมาบอก 91 โอ้ บอก 19 ปรากฏว่าเข้า 91 งวดนี้เพิ่นบอก 95
แต่ว่าอาตมายังบอกว่าให้กลับเอาเด้อ คันซื้อนี่ว่า
แม่นอยู่ครับ แต่ว่าตามจริงคันเพิ่นบอก 19 ก็ถือว่าเลขเพิ่นเข้าหั่นล่ะครับ 91 ก็ต้องกลับ 19 นำ อย่าง 95 คือกันก็ต้องกลับ 59 นำ
อาตมาหั่นเอา 9119 อยู่ แต่ว่าหั่นใส่บนมันบ่สิออกล่าง
<laughs> เอาบ่คูณสิบ่ปู่
เออ จังว่า มันก็เลย จังว่าอาตมาบ่มั่นใจนะ
โอ้ บ่คูณเลยเนาะ โอ้ แสดงว่างวดนี้เอาให้เอฟซีเพิ่นไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะ 9559 เนาะปู่เนาะ
9559 ให้ซื้อไปโลด
ครับ คันมีจังใด คันมีจังใดปู่จังโทรมาหาผมอีกเด้อ
เออ ก็ให้ซื้อเบิ่งแหน่เด้อโยมเด้อ
ครับ ครับ งวดนี้เพิ่นบอกให้ถามแล้ว งวดนี้เพิ่นสิซื้อแล้ว สิลงทุนแล้วงวดนี้
ซื้ออยู่ แต่ว่าอย่าให้เพิ่นซื้อหลายว่า
อ๋อ ครับผม
ก่อนขั้นแรกนะ
ครับ
แต่ว่าคันอาตมาไว้มากะบ่ต้องให้ละ ถืกแล้วก็ให้ลาวใช้ซะก่อนนะ งวดหน้า หามื้อใดอาตมาลงมาออกพรรษาพุ้นแหละ จึงจะลงมาอันงานกฐินนะ
ครับ ครับ ปู่
จังว่า
ครับ สาธุ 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 แทนเอฟซีเด้อครับปู่
เออ จังว่าให้เอฟซีถืกทุกคนเด้อโยมเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ครับ สาธุ สาธุ สาธุ
เอฟซีเพิ่นคือสิจ่มเบิดทุกคนเนาะ
ครับ
อันแถวอุบลนี่เขาเจ้าฮู้จักอาตมาอยู่ เพราะว่าอาตมาเคยไปอุบลอยู่
ครับ เอาสั้นๆ นี่เนาะครับ ปู่เนาะ มันสิยาวโพด
เจริญพร เจริญพร
ครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของปู่จันทบุรีครับผม เป็นผีเจ้าที่ร่างใหญ่สูงดำย่างมาบอกครับผม 95 95 โตเดียวแข็งๆ เลย ปู่ว่าถ้าท่านใดหาเก็บลอตเตอรี่ได้ก็ลองเก็บไว้เบิ่งครับผม มั่นใจมาอีกแน่นอนเพิ่นว่า แต่ว่าคันมีอีหยัง คล้ายๆ ว่าคันมีเจ้าที่เจ้าทางหรือความฝันใหม่เข้ามา เดี๋ยวปู่สิโทรหาพ่อเทืองเนาะ เอา 95 ไปไว้ก่อนครับผม ถ้าลอตเตอรี่ออกมาก็เก็บไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ เก็บไว้จักใบสองใบก็ได้ อย่าเพิ่งเอาหลายครับผม แต่ว่าพ่อเทืองว่าระวังเด้อครับ เลข 9 กับเลข 6 นี่หันหัวขึ้นนี่เป็นเลข 9 ถ้าหันหัวลงเป็นเลข 6 95 65 95 59 65 56 ไผมักลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ ผู้ใดแคปบ่เป็นก็สมุดปากกามาจดไว้เบิ่งครับผม เพราะว่ามันเหลืออยู่หลายมื้ออยู่ ปู่เพิ่นฝันต่องวดต่อวีค ก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดีครับผมเป็นงวดของวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ให้ทุกท่านโชคดีเด้อครับผม งวดนี้ก็ขอให้เข้า95ตรงๆเลยเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม แต่ว่าก่อนปิดคลิปมื้อนี้พอเที่ยงได้ของดีมาฝากพี่ตอนน้องครับผม เป็นของซอยขาซอยขายพอได้เนี่ยมึงจะเข้าเจ้าขายเจ้าของไรแมงวันไว้ๆอยู่ ลองบูซ่าไปใส่เบิ่งครับผม ได้ไปแล้วจะขายของดีขึ้นท่านตาเห็น สีพึ่งหนองช้าง ผู้ใดอยากได้ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนปูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เดี๋ยวมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อสิเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา